สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูกุ้งก็จะมาให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านประสมคำสระไอไม้มลายนะ วันนี้จะให้เด็กๆฝึกอ่านผสมสองพยางค์ อ้าวอยากเรียนรู้คำใหม่กันหรือยัง ถ้าอยากเรียนรู้ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้าเด็กๆ อ้าวก่อนที่เราจะมาเริ่ม อ่านผสมคำสองพยางค์เรามาลองทายคำสระไอพร้อมกันก่อนนะจ๊ะเด็กๆ อ้าวครูให้รูปภาพมาสี่รูป ดูรูปแรกก่อนนะ ดูรูปแรกรูปนี้ รูปอะไรคะ มีผู้ชายกำลังทำอะไรกับควายบนนาลูก เห็นคำข้างล่างไหมครูให้คำมาขอไอไขถอไอไถ ฟอไอไฟอไอไอ หนูว่าเอาคำไหนคะลูกนำไปใส่ใต้ภาพ ไข ไถ ไฟหรือไอ ตอบครูสิคะ ได้หรือยัง ตอบว่าอะไรนะได้ยินแล้วอ้าวใช่ เอาคำว่าไถนะอ้าว ผู้ชายกำลังไถนาโดยการใช้ควายไถนานั่นเองมาดูรูปผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่ลูก คันคอมากไม่สบาย เอ๊ะอาการอะไรเอ่ย ไข ไฟหรือไอ อ้าวไอ เก่งมากไอ ต่อไปภาพที่สอง กำลังจะทำอะไรกับกุญแจ ทำอะไรคะ ไขหรือไฟ ใช่กำลังไขกุญแจเข้าบ้าน รูปสุดท้ายคืออะไรลูก ไฟ ฟอไอไฟ เก่งมากจ้าเด็กๆ คำแรกเห็นอะไรลูก รูปอะไรจ๊ะ ไก่ใช่ไหมรูปไก่แจ้มาอ่านสะกดคำพร้อมครูทีละพยางค์นะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ ดูรูปรูปอะไรลูกไข่ไก่หรือไข่เป็ด ไข่ไก่ไข่ไก่เปลือกจะสีน้ำตาลอ่อนเนาะถ้าเป็นไข่เป็ดเปลือกไข่จะเป็นสีขาวอ่านผสมคำพร้อมคุณครูขอไอไข่ไม้เอกไข่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ไข่ไก่ ดูเด็กสิลูกทำอะไรเนี่ยหน้าตาร้องไห้ใช่ไหม โอ้ยร้องไห้หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองเอามาผสมคำร้องไห้กันรอองอรองไม่โทร้อง หอไอไหไม่โทให้ ร้องไห้ ต่อไปหนูดูรูปภาพนะ มีชาวนากำลังเกี่ยวข้าวนะกำลังเกี่ยวข้าวในนาของเขานั่นเองเอาเรามาอ่านผสมคำคำว่าไร่นากันนะจ๊ะ รอไอไรไม่เอกไร่ นออานา ไรนา รูปนี้คือรูปต้นไม้ไผ่นะคะเด็กๆต้นไม้ไผ่เคยเห็นไหมคะ บางคนก็เคยเนาะบางคนก็ไม่เคยเห็นเรามาสะกดคำว่าไม้ไผ่พร้อมกันมอไอไม้ไม่โทไม้ หอไอไผ่ไม่เอกไผ่ ไม้ไผ่ คำนี้ คำว่าไวๆนะไวๆถ้าครูพูดไวๆหนูก็จะนึกถึงมาม่าไวๆใช่ไหมลูก น่าใช่ชอบกินกันไหมล่ะคะชอบเนาะแต่กินมากก็ไม่ดีนะจ๊ะ แต่ในรูปนี้คุณครู จะหมายถึงอากัปกิริยาของการวิ่งไวๆหรือทำงานไวๆนั่นเองนะเห็นเด็กผู้หญิง3คนเนี่ยกำลัง5คนสิเนาะกำลังวิ่งบนสนามวิ่งแข่งกันวิ่งโดยว่องไวไวๆนะเรามาสะกดคำพร้อมกันวอไอไว วอไอไว ไวไว มาดูรูปผลไม้นี่รูปอะไรลูกผลไม้ชื่อว่า ลำไยใช่ลำไยใครชอบกินบ้างยกมือ อ้าวครูก็ชอบกินแหละแต่กินมากไม่ดีนะลูกกินมากจะทำให้ เด็กๆเนี่ยร้อนในนะ มาผสมคำอ่านสะกดคำคำว่าลำไยกัน ลออำลำ ยอไอไย ลำไย รูปภาพนี้เป็นรูปภาพพี่ๆเขาแข่งขันเทควันโดนะชนะเขาจึงชูมือและตะโกนคำว่าชัยโยนะเป็นอาการแสดงความดีใจอย่างหนึ่งนะแล้วก็ชัยโยขึ้นมาอ้าวเรามาสะกดคำว่าชัยโยพร้อมกันชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย คำต่อไปคือคำว่าไถนาหนูสังเกตรูปครูให้มาสองรูปนะรูปที่หนึ่ง ผู้ชายคนนี้กำลังใช้เครื่องจักรนะเครื่องจักรในการไถนารูปที่สองผู้หญิงคนนี้ใช้ควายในการไถนานะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ควายในการไถนาต่อมาปัจจุบันนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะเครื่องจักรกลก็เข้ามามากขึ้นเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามามากขึ้นดังนั้นเขาจึงใช้ มีรถนะมีรถในการไถนานั่นเองเอามาสะกดคำพร้อมกันถอไอไถ นออานา ไถนา ต่อไป ครูเอา รูปผู้หญิงผู้ชายเราคือคนไทยใช่ไหมเด็กๆใช่เราคือคนไทยมารยาทของคนไทยไปไหนเจอใครก็ต้องทำไงลูกใช่ยกมือไหว้อันนี้คือเอกลักษณ์ของคนไทยจำไว้นะคะถ้าเด็กๆไปไหนไปเจอผู้ใหญ่ไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่ง พ่อกับแม่ที่เราอยู่ทุกวันทุกวันเจอหน้ากันคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานหนูก็ไหว้พอกลับมาหนูก็ไหว้ท่านนะคะปู่ย่าตายายถ้าหนูอยู่กับปู่ย่าตายายก็เช่นกันนะตื่นเช้ามา สวัสดีเนาะสวัสดีสวัสดีท่านซะก่อนนอนหนูก็สวัสดีไหว้ท่านเหมือนกันนะลูกอ่ะเรามาสะกดคำว่าคนไทยกันคอโอนอคน ทอทอไอยอไทย คนไทย มาทบทวนความจำอีกครั้งหนึ่งนะอ่านตามครูนะลูกชอไอชัย บวกกับยอโอโย อ่านว่าชัยโย ลอไอไรไม่เอกไร่ บวกกับนออานา ไร่นา คอโอนอคน ทอไอยอไทย คนไทย ลออำลำ บวกกับยอไอไย ลำไย รอองอรองไม้โทร้อง บวกกับหอไอไหไม้โทให้ ร้องไห้ กอไอไกไม้เอกไก่ บวกกับจอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ วอไอไว บวกกับวอไอไว ไวไว ขอไอไข่ไม้เอกไข่ บวกกับกอไอไกไม้เอกไก่ ไข่ไก่ มอไอไมไม้โทไม้ บวกกับ หอไอไผ่ไม้เอกไผ่ ไม้ไผ่ เด็กอย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กเนี่ยฝึกอ่านทั้งหมด 10 คำนะคะ เด็กๆ เอาวันนี้เรามาดูซิว่าคุณครูให้การบ้านอะไร เติมการบ้านอย่าเพิ่งขี้เกียจเขียนกันนะลูก เขียนหนังสือเยอะๆ หนูจะเป็นเด็กที่เขียนหนังสือเก่งและถูกต้องทุกคำนะจ๊ะ เอามาดูให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำสระไอไม้มลายก็โดยการที่เด็กๆคัดนะ เลือกคำที่ชอบมา 5 คำนะ เลือกคำที่ชอบมา 5 คำ แล้วหนูก็เขียนลงมาในสมุด ครูให้ตัวอย่างมาเขียนอย่างนี้นะ สมมุตินะนี่คือตัวอย่างนะ ชอไอชัยบวกยอโอโยเท่ากับชัยโยนะท่านหนูเขียนเสร็จ 5 คำแล้ว หนูก็อัดคลิปการอ่านสะกดคำส่งคุณครู อัดคลิปการอ่านสะกดคำเหมือนที่หนูฝึกอ่านไปเมื่อกี้นี้จำได้ไหมลูก จำได้นะอ้าวบางคนจำไม่ได้เดี๋ยวครูอ่านให้อีกหนึ่งรอบนะสะกดอ่านอย่างนี้ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโยนะคะ อย่าลืมนะ อย่าอัดคลิปผิดมาล่ะเอาบ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะงานนี้ ส่งวันนี้ก็ได้หรือใครจะส่งภายในวันศุกร์ก็ได้นะคุณครูไม่ว่านะจ๊ะ สวัสดีจ้า